กลับมาแล้วนะครับกับ Champ yummy นะ วันนี้จะพามาดู Supra gr gazooracing นะครับ นี่นะ Supra gr นะครับ โคตรสวยอ่ะ ดูขนาดล้อแม็ก ว้าดูจานเบรกด้วยนะครับ ของอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ แต่นี้น่าจะเป็นรถแข่งเลยนะครับ ดู คอนโซล เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ทั้งลำนะครับ คันใหญ่คันจริงนะเนี่ย เป็นรถแข่งจริง ๆ นะครับ ดูอันนี้ก็คาร์บอนนะ ดูข้างในมีตัวเขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ น่าจะใช้ยกรถนะครับ ดู ดูด้านท้าย นี่ชื่อทีม นี่ซูปรานะครับ ว้าว ดูท่อ สองท่อนะครับ ซ้ายขวานะ ท่อจริงนะครับ ระดับนี้ ดู ขนาดตัวรถความกว้าง ดูขนาดยาง ขนาดยางหลังนะโอ้ใหญ่นะครับ พามาดูขนาดยางข้างหลังนะ คู่ล้อ สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ โอ้ใหญ่มาก ดู อันนี้มีที่กด เวลารถคว่ำหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับนี่ น่าจะกดเปิดประตูนะ ตัวจริงคันโคตรใหญ่เลย คันโคตรใหญ่เลย ได้มาทำงานที่โตโยต้านะครับ โอ้โห คันจริง ดูไฟหน้าอย่างโคตรสวยอ่ะ ดิ อืม ดีเทลรายละเอียดดูครับ โอ้เขาเรียกอะไรเนี่ย ลิ้นหน้านะโอ้ใหญ่มาก โอ้โห ลิ้นหน้านี่เต็มฝ่ามือเลยนะครับ ดูฝ่ามือนะ ใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นหูลากนะ เวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่โลโก้ทั่วไป แต่ดูจริงๆ คันมันขนาดใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ใหญ่กว่าของเดิมเยอะเลยนะ ว่ามันจะตีโป่งออกมาด้านข้างนะครับ นี่ ตีโป่งออกมาด้านข้างนะ ใหญ่มาก โป่งก็กว้างด้วย มีตูดเป็ดด้วย เดี๋ยวพาไปดูตรงตูดเป็ด ไฟหน้าแม่งสวยจริงๆเว้ย อืม โอ้อันนั้นน่าจะตัวถังเดิมนะดูมันขยายออกมาเป็นสิบเซนนะ กว้างมากข้างละสิบเซนก็ยี่สิบเซน ดูวิงโอ้ใหญ่มาก เหมือนวิงเหมือนเซนหน้าเลยอันใหญ่มาก ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมอยู่นะ ไฟท้ายเดิม นี่โลโก้ซูปรานะครับ นี่ไฟ เอฟ วัน นี่ดู ด้านข้างใหญ่มากอ้วนมาก อ้วนมากอ้วนมาก ดูในนี้เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นั่นนี่ อาจจะเป็นถุงลมหรือเปล่าไว้ยกรถนะ คันใหญ่จริงนะ ใหญ่จากของเดิมเยอะมากเลยนะ อืม มองมุมนี้ดิ โอ้โหโคตรโหดอ่ะ โอ้โหดมาก มองมุมนี้มันคันใหญ่มากนะถ้าเราแบบได้มาเห็นจริงๆกับตานะ คันใหญ่อ้วนมากเลยนะ สวยสวยเวอร์
แต่ระบบระบบไอ้ความเย็นระบายความร้อนมันโคตรใหญ่เลยที่เอา
อืม ดู หม้อน้ำโอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่จริง
ระบายความร้อนอย่างรุนแรง
โอ้มันคันใหญ่มากเลยนะ ยอดเลย โอ้อยากฟังเสียงมากไม่มีโอกาสนะ โอ้จานเบรกโคตรเท่อะดูดิ ข้างในจานเบรกเท่มาก ตัวรถดูดูมุมข้างโอ้โห ดูความโป่งของล้อหลังเนี่ย สุดยอดอะ มันเหมือน part นี่เอามาแปะนะอันนั้นจะเป็น part เดิมนะที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็เหมือนเอาตัวนี้มาแปะยิง rivet หรือน็อตยิงน็อตสกรูเข้าไปนะ สวยมาก นี่ฝั่งนี้จะมองเห็นเบาะ เบาะ Recaro นะครับเบาะ bucket seat เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร สำหรับใครที่ชอบ Toyota Supra ก็เจอคันนี้ไปก็ สุดยอดนะครับ สำหรับสาวก Supra นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย